โอ้โห
ดู โอ้โห
สุดยอดครับ
แบกขึ้นอ่ะ
เยี่ยมครับเยี่ยม
<laughs>
ผมจะทำโครงการนะครับกี่ตันไม่รู้แต่8ตันชัวร์จะจับมือกับพี่แพรนะ2คนนะพี่พยอมไม่เกี่ยวพี่พยอมมาเราให้เป็นดู
พี่ยอมไม่
กิจการ4 ไร่
ครับ
ค่ะ
แต่ผมจะทำกับพี่แพรเนี่ย9ไร่
9 ไร่
เป้ากี่ตันไม่รู้แต่เข้าโครงการ8ตันชัวร์แต่ 9ไร่นี่ผมต้องการ108ตัน
ครับ 108 ตัน
เพราะเป็นเลขมงคล108เนาะ
ครับ
108เราเชื่อเลขมงคลดังนั้นเราจะทำ9ไร่ให้ได้
108 ตัน
108ตัน ในระบบของเทวดากติกาต้องไม่มีน้ำหยด
ใช่
นี่พี่น้อง อยากเห็นใช่ไหมอยากรู้อยากติดก็ติดตามช่องวิการมันพี่แพรพูดตัวพี่แพรหน่อย ตบมือให้เป็นกำลังใจพี่แพรหน่อย
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับพี่แพรเขาไม่รู้ว่าพี่แพรหน้าตาเป็นไงถอดแมสออกให้พี่น้องดูหน่อยนะเพราะว่าคนนี้ครับเราจะทำ9ไร่108 ตัน
8 ตัน
นะ9ไร่108ตันกติกาไม่มีน้ำ
ครับ
เราจะทำได้ไหม
ไปชมกัน
ไปชมติดตามแต่ใจของพี่แพรบอกว่าทำได้
ไปติดตามกัน
เกินร้อยครับ
เกิน 100เพราะอะไรครับเพราะนี่คือ
เน่
ไม่ใช่คุกกี้เสียงไทย
ใช่
หัวมันเสียงไทย หัวมันไทยกี่โลไม่ดูอ่านให้หน่อยกี่โล
10 โลค่ะ
20
10
ฮะ
20 ครับ
กิโลเอ้ย 20 กิโล
20 โอ้โห 20แต่เป้าหมายผมต้องการแค่
แอดมินตาลาย
10 โล
10 โล
10 โล
ค่ะ
10โลให้พี่แพรไม่ต้องขยันอย่างพี่พศถอยมาครึ่งหนึ่งเอาแค่นี้เดี๋ยวมันจะเกินไป
ครับ
ถ้าได้ขนาดนี้อันนี้น้ำหยดเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะใช้น้ำฟ้าเราจะขอพึ่งครูบาอาจารย์มาช่วยด้วยนะเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเราสามารถปลดเปลื้องภาระหนี้สินของพี่แพรให้พี่แพรถึงฝั่งฝันได้ ผมเชื่อว่าใครก็ได้ที่มีความเชื่อมั่นศรัทธาในระบบของเราเชื่อมั่นเราในตัวผู้กันผมเชื่อว่า ใครๆก็ทำได้เหมือนพี่พศ
ครับ ครับ
ที่บอกพี่พศฝากบอก วาดันดาวเนาะ
ครับ
บอกพี่พศเลยเอาลงมาเลยเอาลงเลยไม่ต้องเอามาเข้าไล่เราคนประเภทนั้นนะเสร็จแล้วเอาลงเอาไปเผาทิ้งแล้วเนาะ <laughs> เสร็จแล้วเนี่ย เราสร้างภาพเอง
ครับ
นะครูบาอาจารย์ท่านเห็นท่านรู้นะครับนี่คือสิ่งเนี้ยที่ครูบาอาจารย์สอนมานะครับคนที่แข็งแรงกว่าต้องช่วยเหลือคนที่อ่อนแอกว่าคนที่มีต้องช่วยเหลือคนที่ไม่มีคนที่มีมากต้องแบ่งปันนี่คือที่เราผมสอนลูกศิษย์ผมสอนสมาชิกผมนะแบ่งปันกันครับพี่น้องสังคมมันจะน่าอยู่ไม่ใช่กูเอาคนเดียวไม่ใช่
ค่ะ
นะโอเค 2ไร่ใส่ตันเขาทำกันอย่างนี้
คือ เดี๋ยวก้อยต้องบ้านเราจะมาฝั่งนี้
อันนี้ยังไม่ตาเตี้ยนะโยม
นี่ให้พี่น้องดูฝั่งนี้ดีกว่า อุ้ยกว่าเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง
ดูไว้ดูไว้ เดี๋ยวไปดูไร่เรา9 ไร่
โอ้พี่พศ พี่พศผ่านเตียงหมูมาแล้วมันเน่าแค่เนี้ย
อืม
พี่พศไปซีเรียสอะไรบางคนก็ไม่เหลือเลย
ใช่เน่านิดหน่อย
อันนี้เพราะว่าพี่พศเตรียมการไว้ก่อนบริหารจัดการที่ดีพี่พศถึงได้เห็นภาพแบบนี้ บางคนก็ไม่เชื่อก็ไม่เตรียมการ
เราข้าม
ถ้าพี่พศไม่มีความเชื่อ พี่พศจะไม่มีดังนั้นพี่พยอมพี่แพรต้องเห็นภาพอย่างนี้ใน9 ไร่ และเห็นภาพมากกว่านี้ใน2 ไร่30 ตันแล้วมันจะจริงตามภาพนั้น
ครับ
ให้เชื่ออย่างนั้นแล้วเราจะได้อย่างนี้ไม่ใช่เชื่อแบบผุดผุดโผล่จะจริงหรือเจ๊งซะละมั้งกูโดนหลอกซะมั้งมึงโดนเลยเป็นอย่างนั้น
ค่ะผู้การพาเดินไปทางนู้นได้เลย
เน่า แต่ยังเหลือ
ค่ะ
ยังเหลือ
นี่ให้พี่น้องดูนะคะ
นี่ขนาดไม่เน่าถ้าไม่เน่าจะขนาดไหนมันต้องคิดอย่างนั้นต้องคิดก้าวไปไม่ใช่คิดแล้ว กับดักตัวเองลมตัวเองนะตกหลุมความคิดของตัวเอง
หัวเล็กไหมเนี่ยพี่น้องถ้าดูในกล้องนี่มันเหมือนเล็กนะ
เล็กนะครับเล็กนะฮะ
เล็ก <laughs> เล็กหรือใหญ่คะ
โอ้โหไม่กล้าอาจารย์ใหญ่
<laughs> ต้องถามพี่น้องที่มาชมสดอยู่ขณะนี้
บาง แค่นี้แค่ไม่รู้ว่าแค่เนี้ย
โอ้พี่น้อง แต่เราดูน้ำหนักดีกว่าเนาะ
กิโล 11 โล
11 กิโล
11 โลที่เห็นนะ หัวนี้ออกไปแล้วนะ 2 หัวนะ
มันหายเพราะว่าใช้รถขุด
ถ้า 11 โล 11 โลก็12 ตันแล้ว
ค่ะ
ครับ
เขากำลังยกขึ้นรถนะพี่น้องจะเห็นภาพได้ชัด
แต่ดูว่ามัน ไล่เรียกกันหมดไหมอาจารย์
ต่างๆอันนี้หักไปครับ
หักไปอยู่
หักไปเลยไม่คิดเท่าไหร่
ครับ 12ครับ 12
12 โลทำหัว
15
ไม่รู้ว่าพี่แพ้ตั้งมาป้าเปล่าแค่นี้
14 14
โอ้โหพี่แพ้
<laughs>
แค่นี้ก็คิดแต่แล้วพี่แพ้
คุณลูกค้าบอกว่าสวัสดีครับ FC ยโสธรครับ
ครับผม
ครับ
คุณน้องภูมิสวัสดีครับผู้การสุดยอดครับ FC อุบลครับ
ครับอันนี้ยังกำลังเริ่มนี่อันนี้กำลังอยู่โคนต้นอยู่เลยยังไม่ครึ่งต้นเลยจะไปชุดยอดได้ยังไงอันนี้กำลังขึ้นต้นอันนี้กำลังอยู่โคนต้นอยู่
คุณ ค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะคุณแต้บอกว่าสวัสดีครับผู้การ
โคนต้น ครับผม
ครับ
คุณบรวรรณบอกดีครับผู้การ FC หนองบัวลำพูครับ
ครับ
ครับ
คุณวิทิชัยบอกสวัสดีครับผู้จัดการมันดีมากเลยครับ
ครับ
ครับ
คุณนันทชัยบอกสุดยอดครับ
ครับอันนี้โคนต้นอยู่ยังไม่สุดยอด
<laughs> ยังไม่สุดยอดใช่ไหมคะ โอ้โห ดูพี่น้องเขายก
อันนี้กลางๆนะครับ
กลางๆนะ
กลางๆนี่เราเดินมานี่
ใช่ที่กลางได้ที่มันกลางอ่ะ
เดี๋ยวเราฉายมุมมองให้พี่น้องดู
ฮะ เอามาดูกลางๆอย่างนี้มันก็ได้ที่เขาต้องดูริมๆนู่นหัวใหญ่อ่ะ
พี่พศดูริมหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยที่เราอยู่กันกลางใช่ไหม
กลางครับ กลางไร่เลยครับ
นี่จะหมุนให้พี่น้องดูนะคะนี่เรามา
อันนี้คือเขาทำทางเพื่อจะขนมันเฉยๆพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ คุณ
17
17 โลเป้าหมายผมกับพี่แพรแค่
17 กิโลค่ะ
นะคะพี่น้อง
10เองนะ ถ้าเกินนั้นไม่ได้พี่แพรเพราะมันจะคำนวณยาก
ครับ
อันนี้ก็
มันจะกว่าจะคำนวณเยอะมันยาก
เอา17 โล
17 โล
ผ่านไป
17 โลนี่ผิดกติกานะเราต้องการแค่13นะโครงการ2 ไร่ 30 ตันนะอัน
ครับ
ผมก็ไม่ย้อ17เหมือนกันผมอะ
นี้ก็เกิน
อันนี้ก็17เอ้า
17
น่ะเห็นไหม
เป๊ะถ้า17คุณต้องไปนั่งรอเก้าอี้ทองคำนะ
มันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ
ไม่ใหญ่ ทุกอย่างจะจบที่พ่อใหญ่หมายคนเดียว
ครับ
ถ้าพ่อใหญ่หมายปลูกได้1 เดือนเมื่อไหร่ผมเราให้เฉือปุ่มเลย
ครับ
และถ้าพ่อใหญ่หมายขุดแค่ได้ไม่แค่3 วันพอ
ครับครับ
เนาะ3 วันเอ้ยไม่ทันเดี๋ยวเราต้อง สั่งเตรียมอาหารโต๊ะจงโต๊ะจีนจัดเก้าอี้โต๊ะเนาะพี่น้องจะได้เตรียมมา
ใช่ใช่
โอ้โหต้องใช้เวลาอีก7 วันหลังจากพ่อใหญ่หมายของเรา ขุดได้7 วัน
ครับ
เรารู้ละว่าเราจะไปฉลองกันที่ไหน
ใช่
ใครไผเป็นไผไผได้แชมป์เนาะไปลุ้นร่วมกันนะฮะ หมดยังครับพี่น้อง
ค่ะคุณมุทิตาสวัสดีอาจารย์ แชร์แล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เข้าเรียนค่ะ
ครับผม
คุณกมลสวัสดีครับ ทีมงานผู้จัดการมันทุกท่าน FC ชัยภูมิใหญ่มากสุด
อาจารย์มาดูท้ายไหมอาจารย์ ท้ายสุดแล้ว
ไป
ยอดมากเลยครับอาจารย์
ครับ
กลางร่องเราไอ้กลางไร่กันมาดูแล้วไปดูท้ายไร่กันไป
ไปดูให้ไล่อันนี้กลางนะ
ไป
อันนี้กลาง
อันนี้ ที่ตัดแล้วยังไม่ได้
ยังไม่ได้ขุดเลยครับเนี่ย
ขุดเนาะ
ค่ะ ไป
โอ้นี่พี่พัดไปแบกมาตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อันนี้เมื่อคืนนะครับพี่พจน์ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับนะ เขาบอกว่าไม่ดก
พี่พัดแบกมันมาเรียงไว้
อันนี้มันไส้กรอกพี่น้อง อันนี้เกิน10
ลูกดก